สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม7บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงตัวละครที่กำลังจะมาใหม่ในอาทิตย์หน้าครับ เพราะล่าสุดนะครับทางทีมงาน Netmarble Serve Global เนี่ยเขาก็ได้อัปโหลดคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูคลิป preview ตัวละครใหม่ที่จะมาในอาทิตย์หน้ากันเลยครับ
我らが恩寵をもって。
同胞マエルの仇を討たせてもらう。見なさい、四大天使の力を。決められた結末なのよ。私は四大天使の Tarmiel。行くわよ。これが恩寵の力よ。一掃してあげる。我がスティグマの一員となって、共に魔人族を滅ぼそう。
โอเคครับ ก็ที่เพื่อนๆเห็นไปนะครับ จะเป็น Tarmiel ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่กำลังจะ Update ลงเซิร์ฟนะ ก็สำหรับ Tarmiel ตัวนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ความสามารถนะ หรือว่าบางคนที่ติดตามข่าวสารนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครระดับ top tier เลยนะครับ ต้องบอกว่า top tier เลยนะ เพราะว่าคะแนนล่าสุดนะครับ บอกเลยว่าสุดๆครับ เดี๋ยวเรามาดูคะแนนจากเว็บเกมวิดเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับ Tarmiel ตัวนี้นะครับ นี่เพื่อนๆ คะแนนนะครับ 9.5 เต็ม 10 นะ ถ้าเกิดได้วัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับ จาก 9.5 เนี่ยจะกลายเป็น 10 เต็ม 10 เลยครับ โดยคะแนน rank รวมนะครับ tier เนี่ยอยู่ระดับ Triple S เลยนะ ซึ่งโหมดความยากระดับสูงนะครับ ได้ SS แล้วก็ PVP ทั้ง 2 โหมดเนี่ยได้ Triple S นะครับสำหรับคะแนนโหวตจากผู้เล่นนะครับ เต็ม 10 คะแนนได้ 9.7 เต็ม 10 นะ ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงมากนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ คะแนน 9.7 เต็ม 10 เนี่ย จากคนโหวตทั้งหมด 1,175 คนเลยนะครับ ก็ถ้าลองมาดูคะแนน Triple S ล่าสุดนะครับ ตัวละครที่อยู่ใน tier นี้เนี่ย ตอนนี้นะครับ ปัจจุบันมีเพียงแค่ 10 ตัวละครเท่านั้นนะ แล้วก็ Tarmiel ตัวใหม่นี้นะครับ เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะ ก็สำหรับ Tarmiel ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าถือว่าผิดคาดมากๆ เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ย มันไม่ใช่ตัวละคร limited แต่อย่างใดนะครับ ไม่ใช่ตัวละครเทศกาลด้วยนะ เป็นตัวละครที่ลงตู้ Gacha ทั่วไปเลยครับ นั่นหมายความว่าต่อให้เราไม่ได้ตู้นี้นะครับ ในอนาคตเนี่ยเราก็ยังมีโอกาสได้ Tarmiel ตัวนี้แน่นอนนะ ก็สำหรับ อุปกรณ์นะครับที่เขาแนะนำให้ใส่นะครับ ก็จะมีเป็น 2 เซตครับ เซตแรกเนี่ยจะเป็นเซตเลือดป้องกันนะครับ แล้วก็อีกเซตหนึ่งจะเป็นเซตป้องกัน 6 ชิ้นนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ปั้น Tarmiel ตัวเก่ามาแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะมีเซตใดเซตหนึ่งใน 2 เซตนี้อยู่แล้วนะ เราก็สามารถเอามาใช้งานต่อได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเซตที่จะ recommend ที่สุดเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นเซตบนนะครับ เซตเลือดป้องกันนะ ก็หลังจากที่ดูคะแนนนะครับ เวอร์สักขนาดนั้นนะ ผมว่าเพื่อนๆเนี่ยคงอยากจะรู้ความสามารถของ Tarmiel ตัวนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ Tarmiel ตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสรุปนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยควรจะเปิดหาหรือเปล่านะครับในช่วงท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะ ก็สำหรับ Tarmiel ตัวนี้ครับจะเป็นตัวละครสายสีแดงนะครับ ซึ่งค่า stat พื้นฐานเนี่ยก็ต้องบอกว่าสูงสมกับเป็นเผ่านางฟ้าอยู่แล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูความสามารถนะครับ skill แรกนะครับ Piercing Water Pillar นะครับท่านี้เนี่ยจะสามารถโจมตีใส่ศัตรู1เป้าหมายนะครับ แล้วก็มีความสามารถ Flood ที่จะสามารถเพิ่มความแรงของ skill นะครับตาม HP ที่เหลืออยู่ของเรานะ ซึ่งถ้าเกิดเรามีเลือด 100%เนี่ย มันจะแรงขึ้นถึง 80%เลยนะครับ ก็สำหรับ skill นี้นะครับจะเป็น skill Pure Damage เลยก็ว่าได้นะครับ ต่อมา skill ที่ 2 ครับ Holy Light ก็สำหรับท่านี้นะครับจะเป็นท่า buff ครับ ซึ่ง buff รอบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น buff แบบใหม่ด้วยนะ สำหรับ1 turn นะครับ สมาชิกพวกเราทุกคนเนี่ยจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 15%แล้วก็ยังมี buff ที่สามารถลด damage จากศัตรูทั้งหมด 5%เป็นระยะเวลา1 turn นะครับ หลังจากที่ได้รับ damage จากฝั่งตรงข้ามนะ ซึ่งสามารถเกิดซ้ำได้รวมทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดศัตรูโจมตีเข้ามา 3 ครั้งนะครับ เราก็จะได้รับ damage เบาลงถึง 15%เลยนะ ซึ่งที่เลเวล2เนี่ยก็จะเพิ่มระยะเวลานะครับจาก1 turn เป็น2 turn นะ แล้วก็แน่นอนเพิ่มผล buff ด้วยนะครับ แล้วก็ที่เลเวล3ขั้นสูงสุดเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีได้สูงสุดอยู่ที่ 45%เลยนะครับ และ buff ที่สามารถลด damage ที่ได้รับเนี่ยสูงสุดก็จะอยู่ที่ 10%นะครับ ตรงนี้ถือว่าโคตรเยอะนะ ถ้าศัตรูโจมตีเข้ามา 3 ครั้งนะครับ เท่ากับว่าศัตรูเนี่ยจะโดนลด damage ที่สร้างได้ไปถึง 30%เลยครับ ส่วนท่าไม้ตายนะครับ ก็ถือว่าเป็นท่าไม้ตายที่ดีนะ เพราะว่าสามารถโจมตีศัตรูแบบหมู่ได้นะครับ แล้วก็มีความสามารถ Detonate ซึ่งจะเพิ่มความแรงนะครับ ตามเกจไม้ตายของเป้าหมายด้วยนะ ก็สำหรับเซต skill ของ Tarmiel ตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นตัวที่สามารถ buff ตัวเองได้รัวๆเลยนะ แล้วก็ทั้ง skill ใช้งานธรรมดานะครับ กับท่าไม้ตายเนี่ยเป็นท่าที่ถือว่าแรงทั้ง2ท่าเลยนะครับ แต่จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือท่า buff นี่แหละผมว่านะ เพราะว่ามันเป็นท่า buff ที่สามารถเสริมโจมตีให้กับทีมนะครับ แล้วก็ทำให้ทีมเราเนี่ยตายยากขึ้นด้วยนะครับ ต่อมานะครับเอกลักษณ์หรือว่า passive นะครับเมื่อ Tarmiel นะครับฟื้นฟูพลังชีวิต ด้วยเมตตาของเขานะครับจะสามารถเพิ่ม stack พื้นฐานของสมาชิกฝ่ายเราทุกคนได้ 6% นะครับซึ่งสามารถ stack สูงสุดได้ทั้งหมด 5 ครั้งนะก็ถ้าสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 30% เลยนะครับตรงนี้ถือว่าโคตรเยอะนะบอกเลยว่าถ้าเกิดเจอ Tarmiel ตัวนี้นะครับเราควรจะรีบเก็บให้ได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะไม่อย่างนั้นเนี่ยยืดเยื้อไปเนี่ยโอ้โหตายยากขึ้นกว่าเดิมทั้งทีมเลยครับส่วนเมตตาครับเอาจริงสำหรับเผ่านางฟ้าเนี่ยที่มันโกงนะครับก็คือความสามารถเมตตานี่แหละเพื่อนๆเมื่อตัวละครถูกโจมตีใน turn ของศัตรูนะครับจะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิต 30% จาก damage ที่ได้รับนะครับและถ้าตัวละครได้รับการโจมตี 2 ครั้งขึ้นไปจากศัตรูตัวเดียวกันใน turn เดียวกันนะครับจะทำให้การโจมตีของศัตรูที่มีเอฟเฟกต์พิเศษต่างๆนะครับเอฟเฟกต์พิเศษก็คือพวกสีฟ้าตรงนี้นะ นี่ครับแบบนี้ก็คือ flood นะครับจะไม่ส่งผลกับตัวละครที่มีเมตตาตัวนี้อยู่นะเป็นระยะเวลาถึง2 turn เลยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะไม่รวมการตั้งท่ากับ Recovery Skill นะครับก็บอกเลยว่าเพื่อนๆอันนี้โคตรโคตรโกงครับเพราะว่าความสามารถอันนี้นะครับมันเป็นความสามารถของจันโดล่านะถ้าเกิดใครจำได้นะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องกดใช้งานนะครับเพราะว่ามันจะทำงานแบบ auto แบบเอมิเลียเลยนะครับความสามารถนี้นะผมบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยมันโคตรโคตรโกงเพื่อนๆก็เอาจริงๆนะครับถ้าเกิดมันใช้ได้แค่ Tarmiel ตัวนี้เนี่ยผมว่ามันก็จะไม่โกงมากนะแต่มันจะโกงตรงที่ <laughs> มันสามารถเอาไป sup ตัวอื่นนะครับแล้วตัวอื่นเนี่ยได้รับความสามารถนี้ไปนะโหผมบอกเลยเพื่อนๆบันเทิงแน่นอนนะครับสำหรับความสามารถนี้นะยิ่งตัวละครที่ฆ่ายากๆนะครับอย่างเช่นน้องโรลินนะครับหรือว่าบรรณรกดักมืดอะไรพวกนี้เนี่ยศัตรูเนี่ยเจอไปปวดหัวแน่นอนนะครับกับความสามารถนี้นะสำหรับ Holy Relic เนี่ยความสามารถนะครับก็จะเหมือนกับโดรเขียวเลยเพื่อนๆคือถ้าเกิดศัตรูนะครับเก็บเกจไม้ตายได้5เกจขึ้นไปจะโดนห้ามใช้ไม้ตาย2 turn นะโอเคก็สำหรับ Tarmiel ตัวนี้นะครับหลังจากอ่าน skill เนี่ยเพื่อนๆน่าจะไม่แปลกใจแล้วนะว่าทำไมตัวละครตัวนี้นะครับถึงได้คะแนน Triple S นะ ก็สรุปนะครับหลังจากที่เราดูความสามารถแล้วก็ดูคะแนนจากเซิร์ฟญี่ปุ่นกันไปแล้วนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันโกงขนาดไหนนะครับผมก็จะมาสรุปให้เพื่อนๆครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าเปิดมากน้อยขนาดไหนนะสรุปเลยนะครับตัวละครตัวนี้นะครับบอกเลยว่าความน่าเปิดเนี่ยโอ้โห10เต็ม10แน่นอนนะครับคะแนนขนาดนี้แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นผู้เล่นสายฟรีนะครับผมไม่แนะนำให้เปิดตู้นี้นะแนะนำให้ข้ามครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวธรรมดานะครับอย่างที่ผมได้พูดไปนะไม่ใช่ตัวละครพิเศษแต่อย่างใดซึ่งอนาคตเนี่ยเพื่อนๆมีโอกาสได้ตัวนี้จากตู้ Gacha อื่นๆแน่นอนครับที่สำคัญตัวละครในตู้เนี่ยก็ไม่ค่อยน่าพิสมัยเท่าไหร่นะครับก็ในตู้เนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับก็ตามนี้เลยครับ Tarmiel ตัวใหม่นะครับโอกาสออกอยู่ที่ 0.5% นะและตัวละคร pick up อื่นๆนะครับก็จะเป็นเหล่านางฟ้านะครับจะมีทั้งซาริเอลใหม่กับเก่านะครับทั้ง2ตัวเลยแล้วก็ Tarmiel ตัวเก่ากับรูเชลตัวเก่าด้วยนะครับส่วนนอกเหนือจากนี้นะครับตัวละครในตู้เนี่ยก็จะมีอีก8ตัวครับผู้ช่วยเกลาดนะครับเอลาเต้น้องลิสนะครับ King แดง merlin ฟ้านะครับเอสนอเขียว DNA เขียวแล้วก็บันกระบองแดงนะจะเห็นได้ว่าตัวละครในตู้นะครับ เอาจริงมันไม่เหมาะกับผู้เล่นใหม่เลยนะ เพราะมันไม่มีตัวละครใช้ได้ในคอนเทนต์ปัจจุบันเท่าไหร่นะครับ และยิ่งผู้เล่นเก่าเนี่ยก็ไม่เหมาะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเหล่านางฟ้าทั้ง 3 ตัวนะครับ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะมีครบแล้วนะ ที่ขาดเนี่ยก็น่าจะเป็นซาริเอลตัวใหม่เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดตู้นี้เนี่ยหมายความว่าเราหวังเพียงแค่ซาริเอลใหม่กับ Tarmiel ใหม่แค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ในเดือนหน้านะครับเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะครบรอบ Anniversary นะ ซึ่ง Anniversary ของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ มันจะเป็น Anniversary ที่เราสามารถเลือกตัวละครที่อยากจะให้ไปอยู่ในตู้ Gacha พิเศษได้นะครับ และ Tarmiel ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตัว limited แต่อย่างใดนะนั่นหมายความว่าตอนที่เขาให้โหวตตัวละครลงตู้ Gacha นะครับ ผมว่า Tarmiel ตัวนี้เนี่ยยังไงก็ติดโผแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆที่เป็นสายฟรีนะครับผมแนะนำว่าให้ไปรอลุ้นตู้ Anniversary จะดีกว่านะ แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นสายเติมนะครับ อยากจะเปิดมาใช้ก่อนเนี่ยผมบอกเลยเพื่อนๆเปิดหาได้เลยนะ เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ย Triple S นะครับ 10 เต็ม 10 เลยนะ อ๋อใช่แล้วอีกหนึ่งสาเหตุที่สายฟรีไม่ควรเปิดนะครับ เพราะตอนนี้นะครับเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย collabo สลามมันกำลังจะมาแล้วนะ ในอาทิตย์หน้านะครับ ซึ่งของเราเนี่ยก็จะถัดไปอีก 2 สัปดาห์นะครับ ถ้าจะให้เลือกเปิดเนี่ยยังไงก็ต้องไปเปิดสลามก่อนนะ เพราะว่าตัวละครสลามเนี่ยมันเป็น limited นะครับ แต่ว่า Tarmiel เนี่ยมันไม่ limit นะ โอเค ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็สรุปสั้นๆ เอาไว้เท่านี้เลยแล้วกันกับ Tarmiel ตัวใหม่นี้นะครับสำหรับผมนะครับ แน่นอนผมจะเปิด 1 การันตีพอนะสำหรับ Tarmiel ตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมก็จะเอาเพชรที่เหลือนะครับ ไปลงกับ collabo สลามเหมือนกันเพื่อนๆ ซึ่งสลามเนี่ยจากข้อมูลที่หลุดออกมานะครับ รู้สึกว่ามันจะมีตัวละครใหม่มาถึง 2 ตัวนะ ก็จะเป็นริมูรุออกตาแกรมนะครับกับน้องชูนะนะ เอาจริงสำหรับ collabo สลามเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมก็หวังนะว่าจะมีเวโดล่านะครับหรือว่าถ้ามันหลุดๆเลยเนี่ยให้น้องลังกะของผมเนี่ยมาด้วยจะดีมากนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยรู้สึกว่าจากข้อมูลหลุดมันมาแค่ 2 ตัวนะตัวใหม่ แน่นอนว่าตัวเก่าเนี่ยมาแน่นอนนะครับ ซึ่งผมก็หวังว่าตัวเก่าทุกตัวเนี่ยมันจะได้รับ buff อัปเกรด stat พื้นฐานทั้งหมดด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็น stat เก่ามาเล่นปัจจุบันเนี่ยรับรองว่าเล่นไม่ได้แน่นอนนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครชอบนะครับ อยากจะเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับ หรือว่าเขียนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。